เว็บอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเยอะอยู่นะยังลดเยอะอยู่นะยังไม่ตายแต่ยังเยอะอยู่นะ เฮ้ย เอาล่ะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สู่ช่อง KONGTAB คุงนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกมโรบอกใน map Two Piece นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวดาบที่ชื่อว่าโยรุนั่นเองนี่ครับ ดาบโยรุเทพล่าเทพล่าเทพล่า โอเค ดาบโยรุนะครับ เป็นดาบที่ต้องใช้เติม Robux นะครับ ก็คือดาบนี้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เติม Robux มันเป็นดาบ game pass นะครับไอตัวนี้เลยนะ แล้วแต่ในเกมนี้พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือเป็น map ของคนไทยและแจกดาบโยรุฟรีนะครับ เราต้องเล่นในเกมจะมีที่สุ่มดาบโยรุนะครับ แล้วก็จะมีที่เก็บดาบโยรุหรือต้องไปตีบอสนะครับ บางบอสก็จะให้ดาบโยรุมาถ้าเราชนะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปสอนหาดาบอะไรพวกนี้โอเค แล้วดาบนี้นะครับผมไม่ได้ไปสู้กับบอส ไม่ได้ไป เอา ruby ไปซื้อ ไม่ได้ไปสุ่มดาบเลย แต่ได้ฟรีครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมพาไปดูที่ที่ผมได้ดาบไอตัวนี้ฟรีนะ ขออนุญาตใช้ผลแสง นี่คือที่ที่เป็นประวัติศาสตร์มาก แต่ผมลืมถ่ายรูปเอาไว้นะครับ นี่เป็นที่ที่ผมได้รับดาบโยรุมานะครับ ซึ่งไม่คิดว่าจะได้เหมือนจะมีคนมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ very good job มาก หรือไม่มันก็อาจจะเป็นที่เก็บอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ ใครที่ไปซื้อปืนแล้วเจอทุกๆ 30 นาที ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นผลที่มันเป็นผลนะ แต่ถ้ามาชมบางดาบก็คือเกือบทั้ง map เนี้ยดาบเกือบทุกอันใน map เนี้ยนะครับจะเป็นดาบที่อยู่ในสมุดมันจะเขียนว่า book แล้วมันก็จะเขียนว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะเขียนว่า Dark Sword หรือมันจะเขียนว่า Thunder Sword หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นดาบที่เขียนว่า Thunder Sword Book มันจะมีคำว่า book ตามหลัง แต่นี่ก็คือดาบเนี้ยเป็นดาบพิเศษที่เราจะได้จากที่มันไม่ได้เป็นแบบหนังสือ แต่มันจะเป็นแบบผลใน map ของ Two Piece นะครับ เราจะได้เป็นแบบผลสีเขียว ถ้าใครเห็นผลสีเขียวนะ เดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ดูนะ ถ้าสมมติตัดต่อได้อะนะ มันจะเป็นแบบผลสีเขียวนั่นเองนะครับ ก็เป็นผลสีเขียวแบบผลสีเขียวเรืองแสงเนี่ย มันจะเหมือนผลของดะเนี่ย มันจะเหมือนผลของผลแสงเลยนะครับ แต่ว่ามันแค่จะเป็นสีเขียวเรืองแสงนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดกระเทียมดองมากเลยที่ผมได้มานะครับมาเดี๋ยวเราจะไปรีวิว skin กับไอ้พวกตัวกระโปรงตรงนู้นกันตรงนู้นเอ้ยตัวกระโปรงตรงนู้นกันเลยมา แบบ โอเคนะ เรามาอยู่กันในเมืองดั้งเดิมของที่ทุกคนเกิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว Dark Sword กันเลยนั่นเองนะครับ Dark Sword นะครับ skill แรกลองกด TQ ไม่มีเป็น Dash นะครับ กดตัว Z นะครับ กดตัว S กดตัว C กดตัว V กดตัว B ไม่มีนะครับแต่จะเป็นที่ตัว E แทนนะ ตัว E คือทำท่าในลักษณะอย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้าก่อน ทำท่าในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะปล่อยแบบเป็นแสงสีเขียวเหมือน เหมือนคมเล็บอะไรสักอย่างนะครับ ปล่อยออกไป ในส่วนของตัว R นะครับ จะเป็นคลื่นพายุหมุนนะครับ จะคล้ายๆของดาบสายฟ้านั่นเองนะครับ เป็นคลื่นพายุหมุนอย่างนี้นะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นดาบอะไรนะ แต่จะเป็นคลื่นพายุหมุนอย่างนี้นะครับ ซึ่งเท่มากศูนย์ตัวทีไม่มีนะครับ มีอยู่2 skill เองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอาไปตบเด็กพวกนี้กันนะ ฟันทีเดียวตายนะครับส่วนตัว E ไม่โดนล่ะ ไม่โดนเหรอ ตัว E โดนตายนะครับครั้งเดียวตาย แล้วก็ถ้าตัว R โอเค พายุหมุนครั้งเดียวตาย ไอ้พวกตัวนี้มันกระจอกเกินไปนะครับ แม้แต่จะใช้ดาบกระปุกกระปุกก็ฆ่ามันได้ละลองมาลองกับคนกันเลยครับ ตัว R ดูสิ ตัว R เฮ้ยลดอยู่นะ แต่ไม่ได้ตายนะครับ โอ้โหนี่เขาน่าจะเลือดเยอะอยู่พอสมควรนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาดูบอสโถๆกันเนี่ย ผมใช้อะไรเนี่ยเซเทน เหมือนเป็นโจรสลัด ต้องให้ค่าโจรสลัด10ตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปแล้วผมจะได้ ใช้จากการที่เขาทำไมผมไม่เอาผลแสมนี่มาเลยล่ะเนี่ย เล่ามา มาโอเค มาที่ quest ของเราต่อนะครับดักสวอตไปเลยลูก ไป ไปดิไปดิไปดิวัด วัด ว้าวว้าวไม่โดนเลยวัด โอ้โห มันจะเรียกว่าเทพดีไหมเนี่ยท่านผู้ชม คุ้มไหมเนี่ยโอ้โห เอ้ยแต่มันลดไปเยอะอยู่นะท่านผู้ชม 2-3 skill ก็ลดเยอะอยู่นะ ผมไม่คาดว่าจะลดเยอะกว่าดาบสายฟ้านะครับลดเยอะกว่าฮะคุ้มไหมคุ้มน่าจะคุ้มอยู่แหละแต่มันจะคุ้มได้ยังไงในเมื่อเราเจอของฟรีมาเนี่ยแต่เราลองฟันนะครับฟันทีหนึ่งไปเวฟเวฟเวฟโอ้ก็ไม่ลดเยอะมากนะครับขอแดนหนีก่อนเพราะเรื่องผมมีอยู่แค่901ตัวอีบายน้องแอม ตัวอาร์เป็นหน่อยนะตัวเอาตัว โอ้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่ผมใช้ดาบเพียวๆนะแต่ขอไปด้วยนะเพราะว่าเผื่อบางคนเขาอัพเต็ม max ด้วยอะแต่ sword ของผมแค่15เองนะเพราะผมไม่ได้อัพเพราะผมเผลอไปรีเวลเอผมไม่เผลอไปรีเวลนะถ้าใครดูจากคลิปที่แล้วนะ มาโอ้ยกายจริงๆก็ตายอยู่นะแต่ต้องใช้ระยะเวลานานอยู่พอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค status ขออัพโอเคลองกับวงนี้บ้างนะครับสกายอะไรเนี่ยสกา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 ยเว็บโอ้ยเฮ้ยเยอะอยู่นะลดเยอะอยู่นะแค่ฟันอะลดเยอะอยู่นะสกายโดนเข้าไปคืออะจุกเลยอะเฮ้ยแต่ลดเยอะอยู่นะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้โม้นะดูนะ เฮ้ยเดี๋ยว แม่งรีบร้อนจังเลยนะอ่ะผมกดตัว Z เฉยเลยน่าลดเยอะอยู่นะลดเยอะอยู่นะถ้าใครอัพเต็มก็คงน่าจะทีเดียววันพันแมนตายลงมาดิครับมันหล่อ ลงมาดิลงมาดิขอฟันหน่อย ลดเยอะอยู่นะแล้วทำไมเวลมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเท่านี้ผมก็ ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับท่านผู้ชมใครที่แบบกำลังจะอัพเวลนะใครมีดาบโยรุเนี่ยเสีย50 Robux นี่ก็คือแบบอัพได้สบายๆเลยนะมันก็มาจังเอาไว้ปั๊มเอาไว้ฟาร์มได้ดีมากเลยนะท่านผู้ชมโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบการรีวิวของผมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ EP หน้าผมไม่รู้จะเล่น map อะไรดีนะหรือไม่ก็อาจจะกลับมาเล่น map นี้หรือก็อาจจะกลับไปเล่น map อะไรต่างๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อละ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมจะมีบอกอ่ะ มันจะมีโอกาส drop ดาบโยรุตรงนี้ละมั้งเท่าที่ผมไปฟังมานะ ถ้าผมฟังไม่ผิดนะ โอ้ shit โอ้ shit ทำไมไม่ใช้ โอ้ยเราลืมมาเลยแล้วนะ ถ้า GM มาเห็นคลิปนี้ขอให้แก้หน่อยได้ไหมไอ้พวกที่แบบ เนี่ยมันยากมากในการควบคุมผลแสงเนี่ย โอ้เนี่ยไอ้นี่มันใช้ดาบโยรุเหมือนเราเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่มันใช้ดาบโยรุเหมือนกันซึ่งโหดมากถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้ก็คือเราอาจจะได้ดาบโยรุมาได้ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมกด Subscribe เยอะๆ ผมใกล้ถึง100 sub แล้วนะครับ เดี๋ยวย้ายถึง1,000 sub ก็จะดีมากเลยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอไปฟาร์มก่อนละ
Feels just right, I can't explain it.